อ่ะทุกคนวันนี้จะพามาทานเกาเหลาเนื้อเปื่อยนะฮะแบบชิ้นใหญ่ๆมากๆนะฮะเป็นร้านไหนไม่ได้ครับร้านนี้ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุนะฮะนี่แค่เดินผ่านหน้าร้านกลิ่นเครื่องเทศน้ำซุปนี่หอมมาแต่ไกลเลยต้องบอกแบบนี้จริงๆแล้วเราเข้ามาขอถ่ายบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนดูก่อนนะครับนี่ฮะพื้นท้องที่ผมบอกว่าอยากจะทานมากแล้วก็ไส้ของเขาทำได้ดีนะครับอยู่ใกล้ๆนี่คือกลิ่นหอมเครื่องเทศมากๆอันนี้ชามของผมนะฮะนี่ชามนี้เลยใหญ่ๆเลยนะครับได้พื้นท้องสองชิ้นแล้วก็เอ็นนะฮะที่ตามมาวันนี้เลยนะครับ เอ็นก็ชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะราคาเดี๋ยวบอกช่วงท้ายแล้วกันเนาะประมาณนี้แล้วก็ไส้นะครับ ดูชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำทุกอย่างนะฮะแล้วก็ลูกชิ้นจบแล้วใส่น้ำซุปหน่อยหนึ่งนี่ฮะได้แล้วครับเติมผักโรยผักกาดหอมเนาะแค่นี้เป็นไงสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆ พริกที่นี่ก็คือเด็ดกับน้ำส้ม ทานเข้ากันน่ะแล้วคลุกอ่ะมันหอมจริงๆนะดูดิ มาฮะเราลองชิมก่อนเลยน้ำซุปไม่ต้องพูดเยอะร้านนี้เขาดังอยู่แล้วฮะ อร่อยจริงๆมาถ่ายให้ดูเฉยๆนะฮะบรรยากาศนี่ ดูเอ็นนะฮะแล้วก็ดูพื้นท้องเขาแล้วก็เนี่ย ไส้ทานคู่กับพริกน้ำส้มที่ผมปรุงไปแล้วเมื่อกี้ คือจบเลยโอ้โหแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยมันนุ่มจริงๆแล้วเอ็นก็คือดี มากๆอร่อยอ่ะคือ คุ้มค่านะฮะสำหรับผมนะ นี่ฮะ ดู เอ็นแบบนี้เลยเด้งๆดึงๆอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โหมันเด็ดจริงๆนี่ฮะไฮไลท์ของเขาพื้นท้อง ชามเนี้ยที่ผมทานเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพิเศษนะครับร้านเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าขอบคุณครับผม